ไม่ได้เครียดอะไร มีอะไรก็ลงไป เราไม่มีเวลาเวอร์เวิงมาก เอาแค่ได้ เอาแค่ได้เนาะ คุณป้าก็คงจะประสบความสำเร็จแล้วแหละ ประสบความสำเร็จแล้วเนาะ ก็ยินดีกับคุณป้าด้วยค่ะ เนาะ พวกเราอย่างไม่ไรกับบ้านหลังเล็กๆเนาะ ทำมาปีกว่าเกือบสองปีแล้ว ก็ไปเรื่อยๆอย่างว่าเนาะ ว่าเวลามันน้อย เวลาในการทำจริงๆจังๆมันน้อยมาก ต้องเจียดเวลานี่ เลิกงานแล้วนี่ยังต้องเจียดเวลาไลฟ์สด ปกติไม่ชอบไลฟ์สดนะ แต่พอมันมีไลฟ์สดแนวตั้งมาพี่ยูบอกให้ไลฟ์สดแนวตั้ง มันจะได้ง่ายขึ้นไง ก็เลยต้องลองทำตาม บางทีเขาก็ดันเราบ้าง บางทีเขาก็ไม่ดันเราอย่างเงี้ย บางทีก็มายี่สิบสามสิบ บางทีก็มาห้าสิบหกสิบ แล้วแต่จังหวะเนาะ อย่างตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดัน ก็มาแค่นี้ ก็ไม่เป็นไรก็ทำไป ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเนาะ คลิปเราก็คลิปบ้านๆ คลิปไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะตามประสา <laughs> ไม่มีเวลาทำคลิป perfect ไม่มีเวลาอะไรเลย <laughs> ถ่ายอะไรได้ก็ลงไปธรรมชาติ ให้ลงคลิป short ด้วยนะคะ วันละสองคลิปจะมีผู้ บ้านไม่รู้นะ พี่ยูเขาไม่ให้ลงเกิน ไปลงลงคลิป short แล้วพี่ยูเขาไม่ให้ลงเกินสี่คลิป บางวันเราลงสามใช่ไหม บางทีเราลงไปสี่ ทีเราก็ลงสอง พี่ยูก็ไม่ให้ลงเยอะ พอพี่ยูเขาเตือนว่าไม่ให้ลงเยอะคลิปบ้านเราก็ดิ่งลงดิ่งเลยนะ คือตกอ่ะ พอเขาเตือนเราว่าไม่ให้ลงคลิป short เยอะ ให้ทำคอนเทนต์ดีๆ ให้เขียนหัวข้อดีๆ ให้ทำปกดีๆ โอ้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงมันดีเนาะในความคิดเรา ให้กลับไปดูหัวข้อเก่าที่คนนิยมอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ข้อมันมันหลายอย่างอ่ะ ตั้งแต่เขาเตือนมาวันนั้นก็ บ้านเราก็ดิ่งลง ดิ่งลงเลย ดึงไม่ขึ้นเลย ยอดวิวดึงไม่ขึ้นเลย ตั้งแต่เขาบอกมาวันนั้นน่ะ บอกไม่ถูกว่าเป็นเพราะอะไร เมื่อก่อนก็ยอดวิวก็พอใช้ได้อยู่ ตั้งแต่เขาเตือนไม่ให้ลงคลิป short เยอะ ยอดวิวเราดิ่งลงเลย ดึงไม่ขึ้นจนทุกวันเนี้ย ยี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อยู่ประมาณเนี้ย เมื่อก่อนก็ยังยังดีนะ ขึ้นเป็นร้อยเนาะ ก็ไม่รู้ทำไมบ้านอื่นเขาลงได้ แต่พอเราลงเขาเตือนเขาเขาก็บอกว่าไม่ต้องลงเยอะ แค่ทำหัวข้อดีๆ แค่ทำปกดีๆนะเขาเตือนมาอย่างนั้นเนาะแล้วยอดวิวเราก็ตกควบ แล้วก็ดึงไม่ขึ้น ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ ลงคลิปสั้นก็ไม่มีผู้ติดตามเนาะ ยอดวิวก็ดีดีนะคลิปอะ คลิปช็อตอะ หรือว่าเขาไม่ชอบแค่เข้ามาดู ดูหลักหมื่น ดูหลักแปดพัน ดูหลักพันขึ้นอย่างเงี้ย ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรเนาะ มันก็คงจะเขาคงไม่ชอบ เราหรือว่าเขาไม่ชอบคอนเทนต์เราหรือว่าอะไรเราก็ไม่ทราบ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ ทำกับข้าวบ้างลงนู่นนี่ตามประสีภาษาไปขอให้มันมีคลิปลงเนาะ ลงอะไรก็ลงไปก่อนค่อยว่ากัน อากาศก็เริ่มร้อนและก็เริ่มมีคลิปแล้วก็เริ่มได้ออก บรรยากาศดีดีสงบตรงนี้ ถ้าเราไม่พูดนี่จะเงียบมาก บรรยากาศสดชื่นมากตรงนี้ มีเวลาเราก็เลาะบ้าง หาเพื่อนบ้าง ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ไปไหน แต่เราก็ไม่ทิ้งกัน เขาพยายามแวะหากันอยู่ วนไปวนมาเนาะ ไปเรื่อยๆ ตามภาษา อันนี้ก็นั่งบ่นอยู่คุณเนี้ย ดูฝั่งโน้นแดดดีดีเนาะ ฝั่งโน้นแดดสวย เสาไฟ ดูเสาไฟที่นี่เนาะ ฝั่งโน้นฝั่งที่เก็บเห็ดพอจะได้อยู่ ขอบคุณคุณป้าค่ะ ขอบคุณยายชมนะคะ เดี๋ยวจะแวะเยี่ยมเยือนเนาะ สามล้านดวงใจนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะ ตั้งสามล้าน <laughs> สามล้านเลยนะ จะบอกให้